สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 11 สิงหาคม คุณได้8ถ้วยกลับหัว ส่วนเขาได้เด็กถือกระทานะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณจะเปลี่ยนใจนะ กลับไปทำสิ่งที่คุณทิ้งไปนะคะอะไรที่คุณเลิกทำไปแล้วถอดใจไปแล้ว คุณจะกลับมาเริ่มทำมันใหม่นะคะ แบบมีความหวัง ส่วนถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ตรงตัวเลย การกลับมาให้โอกาสคนรักนะกลับมารักกันเหมือนเดิม แฟนคุณได้เด็กถือกระทาวันนี้เรื่องงานเด่นนะคะมี passion นะคะมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ไฟแรง ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะอยากเริ่มต้นใหม่เหมือนกันอยากทำให้มันดีกว่าเดิม มีไพ่ Big Happy Change นะคะ แล้วก็ This could be the one คุณสองคนเนี่ยมีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ให้โอกาสกันใหม่นะคะ แล้วก็การกลับมาครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้คุณสองคน happy มากขึ้นด้วยสำหรับคนโสดสนิทอาจจะได้ return กับคนรักเก่านะคะไพ่ก็ตรงตัวเลยนะ